มะละกอกิ่งตอนมะละกอส้มตำ90ครับ รากอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับนายลองคนรักเกษตรนะครับ วันนี้ก็จะมาพาตอนกิ่งมะละกอนะครับนี่ เป็นมะละกอสายพันธุ์ ส้มตำ90นะครับปีที่แล้วนะครับนี่ผมตอนแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู ปีที่แล้วที่ผมทำการตอนแบบต่อเนื่องไปนะครับ เขาก็จะแตกกิ่งออกมาเนี่ยสองกิ่งนะครับ สายพันธุ์นี้จะหวงกิ่งนะครับออกไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ กิ่งนี้ และกิ่งนี้นะครับ สองกิ่งเดี๋ยวผมจะทำการตอนกิ่งนี้นะครับ อันนี้2 ปีแล้วนี่เข้าปีที่2นะครับอันนี้ติดลูกแล้วครับคือติดลูกแล้วนะครับ ของส้มตำ90นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็มีตุ้มตอนนะครับตุ้มตอนก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ที่ แช่น้ำแล้วก็ล้างสารทานินออกนะครับประมาณ3 ครั้ง4 ครั้งนะครับ4 วันนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้นานแล้วนะครับแล้วก็เชือกนะครับ เชือกฟางสำหรับมัดแล้วก็มีดแค่นี้ครับอุปกรณ์นะครับครับเดี๋ยวมาทำการตอนกันเลยครับ เพื่อไม่ให้กิ่งหนักเกินไปนะครับ นี่นะครับผมจะเลือกไอ้ลงมา ประมาณ1 คืบนะครับจากยอดผาดใต้ตาเลยนะครับ ก็ปาด2 ครั้งนะครับหรือใครจะเอาไม้มากั้นก็ได้นะครับ ครับ นี่เอาออกนะครับ นี่ผม จะปาดนะครับเพื่อให้มัน มีรอยเขาเรียกว่าอะไร เนี่ย ให้มันเป็น มีที่จะเอาไอ้ตุ้มตอนเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อเยื่อมันติดกันนะครับ นี่ครับยัดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ผูก รัดนี่เลยนะครับ รัดเส้นเดียวหรือ2 เส้นก็ได้นะครับ คนตอนหน้าฝนนะครับ จะตอนง่ายนะครับรากจะออกเร็วนะครับ ประมาณ25 ถึง 1 เดือนนะครับ จะรัด2เส้นก็ได้นะครับ เชือกแต่ผมจะรัดไว้แค่เส้นเดียวนะครับ นี่ครับความ ยาวอย่างนี้นะครับ ข้างใต้นี้เราก็เอาไม้นะครับ เอาไม้มาค้ำไว้นะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวก็ ทิ้งไว้นี่ประมาณ25 ถึง 30 วันนะครับรากเขาจะเริ่มเกิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ ตอนไว้นะครับ ประมาณ1เดือนนะครับ ก็จะเริ่มออกรากนะครับเนี่ยครับอันนี้มันออกมาประมาณตั้งแต่วัน25 วันนะครับ หลังจากตอนแล้วนะครับเนี่ยนี่ ก็เริ่มออกรากนะครับ แล้วแต่นะครับ บางทีก็เดือนหนึ่งบางทีก็เดือนครึ่งนะครับ บางทีก็20-25 วันมันก็ออกนะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของกิ่งนะครับ กิ่งหนึ่งนี่กิ่งหนึ่งข้างๆกันนะครับ นี่ เริ่มติดลูกนะครับ อันนี้เป็น รอบที่2ครับ ปีที่2นะครับ ปีแรกเก็บไปแล้วนะครับ นี่ปีที่2นะครับ นี่ครับ ข้างล่างนี้ก็ตอนไว้หนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนแบบตาไว้นะครับเนี่ยราก เกิดมาแล้วนะครับรากเต็มเยอะอยู่นะครับ นี่ตอนแบบตาไว้เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ ให้มันแตกตรงตานะครับ นี่หลังจากที่ผมตอนไปนะครับ ประมาณ30 วันนะครับ ประมาณ1เดือนนะครับเนี่ยรากก็จะออกอย่างนี้นะครับ ก็จะมาตัดกันนะครับ รากนี้บางทีบางกิ่งก็ออก20 กว่าวันก็ออกบางกิ่งก็ออกเกือบ2 เดือนก็ออกก็มีนะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับพอมันออกเราก็ตัดไป ลงกระถางหรือปลูกได้นะเดี๋ยวผมจะตัดไปลงกระถางก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ พอเราตัดแล้วอันนี้เดี๋ยวมันเขาจะเกิด ยอดออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดใบออกนะครับ เดี๋ยวเอาไปลงเข่งกันเลยไม่ใช่เอาไปลง เรียกว่าอะไรกระถางกันเลยครับเอาไปลงกระถางเลยครับ อันนี้ผมก็จะใช้ ดินนะครับผสมกับ ใบก้ามปูนะครับ ถ้าใครมีแกลบดำให้ใช้แกลบดำนะครับ จะดีมากนะครับแกลบดำจะระบายน้ำดีนะครับ อันนี้โอกาสเสี่ยงที่รากจะเน่ามีเยอะนะครับ อันนี้ผมจะ อนุบาลไว้ในกระถางก่อนนะครับแล้วค่อยเอาลงปลูกนะครับ สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่เก็บเมล็ดไม่ได้นะครับ เพราะว่า <coughs> เป็นลูกผสมปิดนะครับ นี่ครับ รากอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ให้โดนแสงก่อนครับ สัก 1 อาทิตย์แล้ว หรือว่าแดดรำไรก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ถ้าไม่โดนน้ำฝนนะครับ อันนี้ผมจะเอาเข้าร่มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้โดนฝนนะครับ เพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ช่วงนี้หน้าฝน มันจะเน่าก่อนนะครับ เอาไปแล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ